คำพูดของกิมลองทำให้คนใจหินอย่างกระหมวดคำลือถึงก็ต้องซึมไปพักหนึ่ง พฤติการของเธอเท่าที่ผมมองเห็นก็สั่นสะเทือนจิตใจของชายชาตินักรบทุกๆคนอย่างแสนสาหัสอยู่แล้ว ผมหลับตาทีไรมองเห็นร่างอันโสภาของเธอถูกเฟ้นฟอนอย่างเมามันจากนายทหารลาวแดงทุกที ความรู้สึกเท่าที่บังเกิดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ ผมมีความสงสารและเวทนาสาวเลือดผสมผู้มีลีลาชีวิตที่แสนพิสดารขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ และลืมความนึกคิดที่ผมเคยปรามาสว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทล้านโลกีอย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลาที่บุคคลทั้งสองกำลังตกอยู่ในภาวะที่เงียบงัน ผมก็ใช้สายตาสำรวจดูภูมิประเทศรอบๆสถานีวิทยุอย่างละเอียดถี่ถ้วน เรือนโลงรูปทรงครึ่งวงกลมที่ตั้งเรียงรายเป็นแถวๆอยู่นั้นตั้งอยู่ห่างจากรั้วลวดหนามไม่น้อยกว่า30 เมตร และเท่าที่ผมสังเกตเห็นไม่ปรากฏว่ามีทหารรักษาการอยู่ตามขอบรั้วเหมือนอย่างที่ผมเคยเห็นในตอนกลางคืนแม้แต่คนเดียวห่างออกไปทางด้านขวามือซึ่งผมกะอย่างคร่าวๆว่า ควรจะเป็นระยะกึ่งกลางของรั้วลวดหนาม ปรากฏป้อมยามที่ออกแบบสร้างคล่อมอยู่บนส่วนบนสุดของรั้วลวดหนาม ซึ่งมีซุงขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักเอาไว้อย่างมั่นคงแข็งแรง มีร่างฐานซึ่งผมไม่ทราบสัญชาติที่แน่นอนประกบวอมแวมอยู่3คน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปืนกลหนักซึ่งปากกระบอกของมันดูเหมือนจะท้าทายผู้บุกรุกเข้ามาอยู่ทุกขณะ สายอากาศชนิดขึงห้อยระยงระยางจากโรงเรือนที่ใช้เป็นสถานีวิทยุและหายลับขึ้นไปบนยอดต้นยางขนาดยักษ์ ที่ยืนสูงทะมึนอยู่ไม่ห่างจากสถานีวิทยุเท่าใดนัก เหลืออีก10 นาทีจะถึงเวลาทำงาน กิมลองกล่าวขึ้นมาอย่างห้วนๆแล้วก้าวเท้าลงจากรถจิ๊บพร้อมกับหันพยักหน้าให้กับพวกผมเป็นอาณัติสัญญาณให้ติดตามเธอขึ้นไปบนสถานีวิทยุ ผมใจเต้นระทึก ความรู้สึกที่จู่โจมเข้ามาในหัวใจของผมอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ ความหวาดกลัวและความตื่นเต้นจนเหงื่อการไหลซึมออกมาจนชุ่มไปหมดทั้งที่อากาศเย็นเยียบเข้าไปในรูขุมขน นี่ผมอาจหันเข้าไปหลวงคองูเห่าจนกระทั่งถึงรังของมันเชียวหรือนี่ กิมลองเป็น spy ทำงานให้กับ CIA แน่แล้วหรือว่าเธอย้อนรอยหลอกให้พวกผมเข้ามาติดกับทหารรัสเซียเข้าให้แล้วกระมัง ความคิดต่างๆนานาสับสนวุ่นวายอยู่ในสมอง ความหวาดระแวงทำให้ผมบังเกิดอาการลังเลทำอากัปกิริยาชะงักงันอยู่ชั่วขณะจนกระทั่งหมวดคำลือซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังสุดคงจะสังเกตเห็นผมเข้า ก็เลยแกล้งเดินชนหลังผมเต็มแรงและถือโอกาสกระซิบกระซาบกับผมด้วยน้ำเสียงเครียดๆผมรู้ดีว่าคุณกำลังคิดอะไร ผมก็คิดเหมือนกันกับคุณอยู่เหมือนกัน เราไม่มีทางเลือกบิ๊กแมน ถึงผมจะรักและสงสารเธอขนาดไหนแต่ถ้าถูกหักหลังผมก็สามารถที่จะหั่นเธอให้แหลกเป็นชิ้นๆได้คอยดู คำพูดของหมวดคำลือทำให้ภวังค์ที่สับสนของผมคืนกลับเข้าสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว ผมรวบรวมความกล้าและสติสัมปชัญญะก้าวเท้าเดินตามกิมลองขึ้นไปบนสถานีวิทยุด้วยจิตใจที่เป็นของตัวเอง และเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ที่จะบังเกิดขึ้นทุกขณะ พอกิมลองผลักบานประตูสถานีวิทยุเข้าไปประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงศัพท์สำเนียงภาษาไทย ดังแว่วๆอยู่ภายในโรงเรือนซึ่งสว่างจ้าไปด้วยแสงไฟจนนัยน์ตาของผมพร่าไปชั่วขณะ และถ้าความจำของผมไม่ผิด เสียงภาษาไทยดังกล่าวนั้นคือเสียงโฆษกสาวจากสถานีวิทยุเสียงจากประชาชน ที่ออกอากาศแทรกแซงคลื่นสัญญาณวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ด้วยบทความที่ให้ร้ายป้ายสีรัฐบาลไทยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเอง ผมกวาดสายตาสำรวจอย่างคร่าวๆบริเวณภายในโรงเรือนรูปทรงวงกลมซึ่งได้รับการออกแบบอย่างลวกๆอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารจำพวกเครื่องรับส่งวิทยุวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะแน่นขนาด และบางเครื่องก็กองสุมอยู่ในที่พื้นมองดูละเกะละกะไปหมด บนเก้าอี้ยาวทหารรัสเซียและทหารเวียดนามเหนือ 7-8 คนสวมหูฟังนั่งรับสัญญาณจากเครื่องวิทยุด้วยท่าทางที่เครียดขรึม กลิ่งสัญญาณที่ดังลอดออกมาจากความรู้สึกบอกกับตัวเองว่ามันเป็นเสียงสัญญาณรหัสมอร์สที่ใช้กันอยู่ในกองพันทหารรับจ้างในสมรภูมิลาวนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น ผมยังได้ยินคำพูดภาษาไทยดังแว่วๆออกมาจากเครื่องรับส่งเหล่านั้นอย่างถนัดชัดเจน และถ้าประสาทหูของผมไม่ฝาดจนเกินไปนัก คำพูดเหล่านั้นเป็นเสียงของพนักงานวิทยุจากบก.ล่องแจ้งที่กำลังส่งข่าวให้กับสถานีลูกข่ายที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ณบริเวณสนามบินซำทองพอดิบพอดี มันเป็นข่าวที่เข้ารหัส และเป็นรหัสอย่างง่ายๆที่ผมสามารถที่จะเดาใจความของมันได้อย่างสบาย ทั้งๆที่ผมไม่รู้รหัสนั้นมาก่อนเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดข้าศึกก็สามารถที่จะดักฟังได้เสียด้วย ผมเดินเลยแผนกดักข่าวของทหารรัสเซียมุ่งหน้าเข้าไปตรงบริเวณมุมสุดของห้อง ซึ่งปรากฏห้องกระจกขนาดเล็กตั้งตระหง่านอยู่มองเห็นหลอดไฟสีแดงซึ่งกระพริบเป็นจังหวะอยู่หน้าห้องอย่างถนัดชัดเจน เหนือหลอดไฟมีอักษรรัสเซียและลาวกำกับอยู่มองเห็นสะดุดตา หลอดไฟอักษรลาวอ่านได้ใจความว่ากำลังออกอากาศ กิมลองใช้นิ้วชี้สั่งให้ผมขมวดคำลือนั่งรออยู่ที่เก้าอี้ยาวหน้าห้อง ส่วนเธอเปิดประตูห้องกระจกข้างๆเดินตรงเข้าไปในห้องเครื่องส่งวิทยุพร้อมกับทักทายทหารรัสเซียที่นั่งคุมเครื่องอยู่ท่าทางที่คุ้นเคย ผมชำเลืองสายตาเข้าไปที่ห้องกระจกที่มีป้ายกำลังออกอากาศด้วยความสนใจ ข้างในห้องกระจกไฟสว่างจ้า ตรงโต๊ะเล็กๆปรากฏร่างของทหารหญิงเวียดนามเหนือซึ่งนั่งในลักษณะหันข้างให้กับพวกผม บนโต๊ะมีไมโครโฟนขนาดเล็กตั้งเป็นมุม 45 องศาซึ่งพอเหมาะพอเจาะกับริมฝีปากของเธอ ซึ่งกำลังอ่านบทความตามแผ่นกระดาษที่วางทาบอยู่เบื้องหน้าของเธอนั้นพอดีพอดี ตู้ลำโพงขนาดเล็กซึ่งติดตั้งอยู่หน้าห้องกระจกทำให้ผมสามารถฟังบทความที่เธอกำลังออกอากาศได้อย่างถนัดชัดเจน และเสียงที่ลอดออกไปจนถึงข้างนอกก็เป็นเสียงจากตู้ลำโพงนี่เอง มันเป็นบทความที่โจมตีรัฐบาลไทยอย่างหันแหลก และข้อความดังกล่าวก็ปลุกปั่นยั่วยุใจให้ประชาชนแข็งข้อกับคณะรัฐบาลอย่างโจ่งแจ้ง และพร้อมๆกับสาดโคลนใส่สหรัฐอเมริกาชนิดแทบฟังไม่ได้กันเลยทีเดียว ข้อความและบทความเหล่านั้นผมเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วอย่างชินหู มันซ้ำๆซากๆอย่างน่าเบื่อหน่าย ผู้เขียนบทความใช้ภาษาเขียนที่เชยเหมือนกับภาษาลิเกที่ออกจากอินเดียนและขัดหูอย่างเอามากเลยทีเดียว เท่าที่ผมรู้และคนอื่นๆรู้ สถานีวิทยุเสียงจากประชาชนเหล่านี้คาดกันว่าจะต้องส่งตรงมาจากเมืองปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน พระเจ้าช่วย จากเหตุการณ์ที่ผมเห็นอยู่เฉพาะหน้าในขณะนี้มันฟ้องตัวเองว่า ความคิดของผมและคนอื่นๆผิดไปจากความจริงอย่างสิ้นเชิง สถานีวิทยุเสียงจากประชาชนตั้งอยู่บริเวณพรมแดนไทยนี่เอง มีหน้าเล่าแหล่งคลื่นของมันถึงได้เพ่นพ่านและจงใจแทรกแซงคลื่นวิทยุสถานีของประเทศไทยซึ่งประชาชนนิยมฟังอยู่เสมอ บทความจากสถานีวิทยุเสียงจากประชาชนจบลงแล้ว ในขณะที่เพลงมาร์ชปลุกใจกำลังบรรเลงกระหึ่มอยู่นั้นโฆษกสาวก็เปิดประตูห้องกระจกออกมาข้างนอก พร้อมกับส่งสายตามองมาที่ผมกับหมวดคำลือด้วยอาการสงสัย รูปร่างอันสมส่วนของเธออยู่ในชุดเครื่องแบบสีเขียวเข้ม ผมที่ยาวสลวยถูกรวบแล้วมัดด้วยผ้าล่มชูชีพสีน้ำเงินมองดูเป็นพุ่มสะดุดตาปืนพกยิงเร็วจีนแดงชนิดสวมท่อเก็บเสียงในตัวกระบอกเคืองห้อยอยู่ในซองปืนบริเวณสะโพกด้านซ้าย ทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าแม่โฆษกสาวนี่ถนัดสายเหมือนอย่างกับผมไม่มีผิด ผิวขาวจนดูเกือบซีดริมฝีปากที่อิ่มเอิบและหักมุมได้สัดส่วนแดงละเลือไปด้วยเครื่องสำอางที่มีศิลปะในการแต่งตัวจนดูกลมกลืนเหมือนกับธรรมชาติไม่มีผิดสวย สวยจนไม่มีที่ติ เครื่องแต่งกายชุดสนามสีเขียวเข้มที่ค่อนข้างจะรัดรูปทำให้ทหารหญิงเวียดนามเหนือผู้นี้งามผุดผาดสะดุดหูสะดุดตา แม้กระทั่งทหารรัสเซียและทหารสัญชาติต่างๆที่นั่งอยู่บนโต๊ะวิทยุ ต่างก็หันมาชำเลืองดูเธอเป็นแถวเหมือนอย่างกนัดเอาไว้ พวกเจ้าคิซิมากับกิมล่อง เสียงละลื่นหูจากริมฝีปากที่บางเจี๊ยบกังวานออกมาเป็นภาษาลาวอย่างชัดถ้อยชัดคำ ก่อนที่ผมหรือคำหรือคนหนึ่งคนใดจะตอบออกไป กิมลองซึ่งเปิดประตูออกมาจากห้องเครื่องส่งก็ชิงตอบออกไปเสียก่อน ใช่แล้วหันหวา ทั้งสองคนมากับกิมลอง วันนี้มินมีธุระฉันก็เลยชวนพ่อหนุ่มทั้งสองนี้มาด้วย เขาเป็นพ่อค้าฝิ่นมาจากบ้านนา เงินหนาทั้งคู่แถมรูปหล่อซะด้วย ถ้าสนใจแบ่งกันกินกันใช้ก็ได้นะเพื่อนฝูง ภาษาเวียดนามในเชิงหยอกเย้าระหว่างคนทั้งสองแสดงให้เห็นว่า ทั้งคู่มีความสนิทสนมและมีความในใจเป็นในๆที่คอยเชื่อเฉือนกันอยู่เสมอๆและสิ่งที่สำคัญดูเหมือนกิมลองจะเปิดทางให้ผมทราบถึงอุปนิสัยของหันหวาอยู่ในที ทั้งกิมลองและหันหวากลับเข้าไปในห้องกระจกอีกครั้ง ทั้งคู่กระซิบกระซาบและชำเลืองมายังผมและคำลือบ่อยครั้งจนผมชักเอะใจ แต่เมื่อเห็นสีหน้ายิ้มแย้มและอาการยิ้มหัวของหันหวาเข้าให้แล้วความเคลือบแคลงใจก็เลยหายไปเป็นปลิดทิ้งกิมลองคงจะวางแผนปูทางให้ผมหาทางเคลมแม่โคศกสาวนี้เข้าให้แล้ว กิมลองใช้เวลาในการจัดรายการเพลงเพียงครึ่งชั่วโมงพอดี แน่นอนเหลือเกิน ข่าวลับสุดยอดที่พวกผมส่งผ่านกิมลองไปยังบก.ล่องแจ้งตั้งแต่เมื่อคืน ป่านนี้คงจะถึงมือของนอร์แมนเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือหาหนทางเข้าถึงตัวเชลยศึก เพื่อหาทางช่วยเหลือตามแผนของ CIA ต่อไป หลอดไฟสีแดงที่หน้าห้องออกอากาศดับลงพร้อมๆกับกิมลองเดินนำหน้าหันหวา หัวเราะคิกคักออกมา กิมลองเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าหมวดคำลือ และใช้มือข้างหนึ่งจับแก้มหมวดคำลือสั่นไปมา ปากก็พูดภาษาลาวออกมาด้วยท่าทางเหมือนกับสาวใหญ่เอ็นดูเด็ก ถ้าเอื้อยกันเด้อบักลา เอื้อยมีธุระส่วนโตกับผู้หมวดบอลสอบ อ้อมาพอดีผู้หมวดหนุ่มรูปหล่อของกิมลอง ประโยคสุดท้าย กิมลองหันไปพูดภาษารัสเซียกับนายทหารสัญชาติรัสเซียที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องเครื่องส่งวิทยุ พร้อมกับปาดเข้าไปโอบสะเอวเดินลับหายออกไปทางช่องประตูด้านตรงข้ามกับช่องทางที่พวกผมเข้ามา ยินดีค่ะที่ได้รู้จักกับพวกคุณ คืนนี้ถ้ามีโอกาสดิฉันอาจจะไปที่แม็กซี่ไนท์คลับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ แม่โฆษกสาวที่มีชื่อว่าฮันหวากล่าวทิ้งท้ายก่อนที่จะขอตัวพวกผมเดินหายออกไปยังทิศทางเดียวกับกิมลอง ในช่วงเวลาที่เหลือผมกับคำลือพยายามสดับฟังสัญญาณวิทยุที่พวกมันกำลังดักฟังสถานีวิทยุของกองพันทหารรับจ้างที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ตามพื้นที่ต่างๆอีกครั้ง มองเห็นประสิทธิภาพของเครื่อง intercept หรือเครื่องดักข่าวของพวกมันแล้วอดทึ่งใจไม่ได้ เครื่องดักข่าวของรัสเซียสามารถจับคลื่นสถานีลอยฟ้าซึ่งบินอยู่สูงลิบได้อย่างสะดวกโยธิน มันเป็นปัญหาอยู่ว่าหน่วยดักข่าวของรัสเซียสามารถถอดรหัสของสถานีลอยฟ้าได้หรือไม่ ถ้าได้พวกผมและทหารรับจ้างที่ออกปฏิบัติงานตามแผนลับสุดยอดณบริเวณพื้นที่ต่างๆคงจะเกมกันเท่านั้น อย่างไรก็ดี แผนงานของผมที่ปลอดจากการรู้เห็นของหน่วยข่าวกรองรัสเซียมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เป็นเครื่องชี้เห็นว่าพวกเขายังไม่สามารถที่จะถอดรหัสเหล่านั้นได้ การค้นหาพวกผมบนยอดภูหินตั้งแสดงให้เห็นว่า พวกเขาต้องการจับเป็นพวกผมเพื่อรีดเอากุญแจรหัสอันเป็นความลับสุดยอดของ CIA ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชค ถ้าพวกผมคนหนึ่งคนใดพลาด นั่นย่อมหมายความว่าแผนการของ CIA ต้องพังคลืนมาอย่างไม่เป็นท่า ความคิดอันสับสนของผมสะดุดลงเมื่อมองเห็นกิมลองปรากฏตัวออกมาจากประตูด้านในสุด เธอเดินผ่านพวกผมพร้อมกับพยักหน้าเป็นทำนองให้ตามเธอไปด้วยอากัปกิริยาที่ร้อนรน2 นาทีต่อมาพวกผมทั้งหมดก็นั่งรถจี๊ปโกโลโกโสมุ่งหน้ากลับแม็กซี่ไนท์คลับด้วยอาการขับเป็นพายุบุแคมจนผมเอะใจ เชลยศึกจะได้รับการเคลื่อนย้ายในวันนี้ตอน 16 นาฬิกาตรง พวกคุณต้องเดินทางไปภูผาใสเดี๋ยวนี้ มินจะนำทางพวกคุณไปเอง คุณบิ๊กแมน มันมีความจำเป็นจะต้องเสี่ยงแล้วที่คุณจะต้องใช้เครื่องแดงโก้ special ติดต่อกับสถานีลอยฟ้า เพื่อแจ้งข่าวลับสุดยอดให้ CIA ทราบ เพื่อวางแผนแย่งเชลยศึกต่อไป คำพูดของกิมลองทำให้ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง การส่งข่าววิทยุทางเครื่องแดงโก้ก็หมายถึงวาระสุดท้ายที่ผมจะปฏิบัติงานอยู่ในเมืองกำเกรงแล้ว จากนั้นผมก็ต้องหัวซุกหัวซุนหลบหนีมือเพชฌฆาตทหารเวียดนามเหนืออีกต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตหนอชีวิต ความตายกับผมนี่ดูมันไม่เคยห่างไกลกันเลยสินะ จบตอนที่ 29 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ